นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 221 หลังจากที่พระเอกของเรานะครับเดินทางมาถึงแม่น้ำเรียวบางเพื่อที่จะจัดการกับม่อฉี ในเวลานี้นั้นพระเอกก็ได้เจอกับเหล่าสาวกของสำนักบริสุทธิ์ทั้ง10คนที่มาทวงเวลา พระเอกของเราไม่รอช้ายกมือขึ้นนะครับโบกมือและก็พูดขึ้นอย่างไม่ใส่ใจเก็บกวาดเจ้าพวกนี้ซะ ค่ะท่านอาจารย์หยวนเอ๋อเป็นคนเดียวนะครับที่สามารถกระโดดลงจากตรงนี้เพื่อไปทำภารกิจได้การเคลื่อนไหวของนางนั้นเบาดุจดังนกนางแอ่นที่ทำให้สามารถใช้เคล็ดพลังเจ็ดดวงดาวล่องเมฆาบดขยี้ได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน ร่างกายของสาวน้อยตัวเล็กๆก็ได้พุ่งผ่านอากาศไป ที่ตัวของหยวนเอ๋อนั้นก็ได้ปรากฏเป็นสายสะพายนิพพานนะครับอาวุธคู่ใจสมบัติระดับสวงสวรรค์ปรากฏขึ้นตูมตูมตูมเสียงระเบิดนะครับดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวผู้ฝึกยุทธหลายสิบคนนั้นก็ไม่สามารถจะต้านทานการโจมตีของหยวนเอ๋อได้แม้แต่ครั้งเดียวผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับต่างก็ตกลงไปที่ทะเลสาบด้านล่างบัดนี้ ใน <coughs> ตอนที่ทิวทัศน์ที่เคยสวยงามนะครับมันกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยฟอง ฝุยผงและละอองเลือดเสียเหลวเล่งลัวและฟานลี่เทียนนะครับที่เห็นแบบนั้นถึงกับอึ้งพวกเขาทั้งสองนั้นพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวใช่แล้วจินถิงซานยังคงเป็นจินถิงซานมันยังคงแข็งแกร่งอยู่เสมอแม้แต่เล่งลัวนะครับหรือว่าฟานซุยเหวินนั้นยังตกใจในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของหยวนเอ๋อลู่โจกลับไม่ได้รู้สึกเห็นอกเห็นใจอะไรเหล่าสำนักแห่งความบริสุทธิ์หมอฉีคนนี้ได้สร้างปัญหากับจินถิงซานซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมอฉีได้สมคบคิดกับมอลี่นะครับอยู่บ่อยครั้งนี่คือจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นเพียงเท่านั้นโชคร้ายที่ผู้ฝึกยุทธที่อยู่ตรงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้ฝึกยุทธขั้นตงเสียหรือว่าขั้นหนิงสือและรวมไปถึงขั้นเฟินขั้นฟานไห่ทำให้ลู่โจของเราไม่ได้แต้มบุญอะไรมากมายจวนเอ๋อในเวลานี้นะครับหลังจากจัดการทุกอย่างที่เสร็จสิ้นแล้วก็ได้รีบกระโดดขึ้นไปที่รถม้าลอยฟ้าท่านอาจารย์ศิษย์นั้นทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายลุล่วงแล้วค่ะ ลู่โจพยักหน้าตอบรับนะครับตัวเขาได้กวาดสายตามองไปที่ด้านล่างก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลึก ม่อชี ด้วยเสียงนี้นะครับเสียงสองพยางค์ของลู่โจได้เปล่งออกมามันเหมือนกับเสียงของฟ้าสายฟ้าที่ได้ฟาดลงมาจากสวรรค์เสียงของลู่โจนะครับหนักแน่นและเต็มไปด้วยพื้นพลังเสียงของเขานั้นได้กระจัดกระจายไปทั่วรอบสวนคลื่นเสียงนี้ได้กระจายไปจนคลุมทั้งสวนแห่งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับเล่งลั่วอดไม่ได้ที่จะกล่าวชมขึ้นในทันทีเฮ้อช่างน่าประทับใจจริงๆลู่โจกับสายหัวก่อนจะพูดออกมาไม่หรอกมันไม่มีอะไรน่าประทับใจทั้งนั้นทุกๆคนที่ฝึกฝนกัน ทุกๆคนที่ฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้น เซินเถิงได้ ทุกคนต่างก็สามารถทำแบบนี้ได้กันเช่นกันทุกคน เล่งลัวกับส่ายหัวและพูดสวนกลับมา แต่ถ้าหากไม่ผ่านการฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ ไม่มีทางเลยที่จะสามารถควบคุมคลื่นเสียงให้กระจายไปทั่วทุกหนแห่ง ณ เมืองแห่งนี้ได้อย่างแม่นยำ แม้แต่ผู้ฝึกยุทธขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือหยวนเซินเจียเอง บางทีอาจที่จะไม่ทำแบบนี้ได้ก็เป็นได้ ฟานลี่เทียนนะครับได้พูดเสริมขึ้น เฮ้อ ข้าเองก็เห็นด้วยกับเจ้านะ แม้ว่าพลังวรยุทธ์จะเป็นส่วนสำคัญ แต่ถึงแบบนั้นทักษะและเทคนิคเองก็ยังเป็นอะไรที่สำคัญไม่แพ้กันอยู่เสมอ เหล่าศิษย์สาวกคนอื่นๆนะครับต่างมองไปที่ด้านล่าง บัดนี้คลื่นเสียงทำให้เหล่าสาวกของสำนักแห่งความบริสุทธิ์เสียหลักไป หมอฉีในตอนนี้ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ภายในห้อง ตัวเขานั้นกลัวเกินกว่าที่จะก้าวออกมา แต่ไม่ว่าจะกลัวแค่ไหนนะครับ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีและตอบกลับไป น้อยแน่ จีเทียนเต้า หมอฉีได้ปลดปล่อยคลื่นพลังเสียงแบบเดียวออกมานะครับ เหมือนกับที่ลู่โจได้ทำ มันเป็นคลื่นพลังเสียงแต่ไม่ มันเป็นคลื่นที่มีแต่เสียงนะครับ แต่มันไร้ซึ่งพลังแตกต่างจากลู่โจนะครับ ยังถือว่าห่างกันราวฟ้ากับเหว ฟานลี่เทียนเมื่อเห็นแบบนั้นก็ขมวดคิ้ว เฮ้อ ไอ้คนโง่เขลาเบาปัญญา เล่งลัวเองก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากคลื่นเสียงนี้นะครับ ในส่วนของลู่โจเองนะครับ ก็ยังคงมีจิตใจที่ปลอดโปร่ง ตัวเขารู้สึกสงบนิ่งเฉกเช่นเดิม ตวนมูเซิงนะครับอาสาตัวขึ้นมา ท่านอาจารย์ขอรับ เจ้านั่นเป็นคนเรียกหาท่านเอง ในฐานะที่ข้าเป็นศิษย์ ข้านั้นยินดีที่จะลากตาแก่ขึ้นมาที่นี่เอง อย่างไรก็ดีนะครับ พระเอกของเราโบกมือก่อนจะตอบกลับไป ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก ที่สวนแห่งนี้นั้นถูกปกคลุมไปด้วยเวทมนต์คาถา การที่ตวนมูเซิงดุ่มๆลงไปนั้นมันเป็นอะไรที่ประมาทและเสี่ยงเกินไป ในตอนนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากสวน จินถิงซาน ที่แท้จินถิงซานก็เป็นพวกที่ชอบเหยียบย่ำผู้ที่อ่อนแอ ข้าเตือนเจ้าแล้วนะ อย่ารนหาที่ดีกว่า เอาละสิ มันกล้าที่จะข่มขู่จินถิงซาน ไอ้หมอนี่มันไม่บ้าก็มันโง่แน่นอน แม้ว่าเล่งลัวนะครับจะภูมิใจในความแข็งแกร่งที่มี แต่ในตอนนี้พลังวรยุทธ์ของเขาก็ไม่ฟื้นฟูเต็มที่ ตัวเขาไม่สามารถทดสอบพลังของเวทมนต์คาถาที่อยู่ในสวนแห่งนี้ได้ ฟานลี่เทียนนั้นยิ่งกว่า ตัวเขาสูญเสียวรยุทธ์ทั้งหมดไป ทุกคนต่างก็คาดหวังว่าลู่โจนั้นจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไป โห เสียงคำรามของสัตว์ร้ายได้ดังขึ้นนะครับ บัดนี้จู่ๆทุกคนต่างก็หันไปยังทิศทางที่เสียงคำรามดังขึ้นฮะฮะนั่นมันบีเอียน ใช่แล้วครับ นี่คือบีเอียนหนึ่งในสัตว์ขี่ของลู่โจ หยวนเอ๋อและตวนมู่เซิงต่างก็คุ้นเคยกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ พวกเขาไม่ได้ตกใจเมื่อเห็นบีเอียนที่พุ่งมาที่ทิศทางนี้ ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เล่งลั่วและฟานลี่เทียนนั้นกลับมีท่าทีที่ตกตะลึงและเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแทน ทั้งสองล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีฝีมือนะครับ อยู่ในยุทธภพอันดับต้นๆ แม้ว่าจะเป็นยอดฝีมือระดับนี้ แต่การหาสัตว์ขี่ในตำนานได้นั้นมันไม่ใช่อะไรที่เป็นไปได้ง่าย การจะพบสัตว์ขี่ในตำนานโดยบังเอิญที่ป่าแห่งม่านหมอก มันคงจะเป็นเพียงโอกาสเดียว นอกเหนือจากนี้นั้นการจะจับจัดขี่และสยบมันให้ได้เป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่า การจะฝึกฝนมันนั้นบอกได้เลยว่าต้องทำให้จิตใจของผู้ใช้และผู้ที่นั้นมันต้อง และผู้บังคับนั้นจะต้องประสานเข้ากัน ลูโจนะครับ ได้สั่งการไปที่สัตว์ขี่ในตำนาน เอาล่ะ ตามหาเจ้านั่นซะ บีเอียนได้คำรามออกมานะครับ ตามคำสั่งผู้เป็นนายมันได้หมุนตัวรอบก่อนหนึ่งก่อนที่จะเหยียบย่ำก้อนเมฆทั้งหลายผ่านพุ่งทะยานไปด้วยความเร็วสูงสุด ทันทีที่บีเอียนกระโดดลงไปที่เบื้องล่างนะครับกำแพงทั้งหลายรวมไปถึงเศษหิวก็ได้ปลิวว่อนอยู่ในทั่วทุกหนแห่ง เล่งลัวและฟานลี่เทียนนั้นต่างก็จับจ้อง มองตามไปที่สัตว์ขี่ในตำนานนะครับ ด้วยความประหลาดใจข้าขอทราบได้ไหม ท่านปรมาจารย์ ท่านนั้นเจอสัตว์ขี่ตัวนี้จากที่ไหน เล่งลัวได้ถามออกมาอย่างนอบน้อม ลู่โจเหลือบมองเล่งลัวและฟาลี่เทียนนะครับ ในตอนนี้ใบหน้าของทั้งสองนั้นเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาทั้งคู่จะรู้สึกสงสัย การหาสัตว์ขี่ในตำนานให้ได้นั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก เป็นธรรมดาที่ทั้งสองนั้นอยากที่จะมีสัตว์ขี่ในตำนานเชกเช่นเดียวกัน ผู้ฝึกยุทธทั่วไปนั้นต่างก็รู้ดีว่า การจะหาสัตว์ขี่แบบนี้เจอนั้นเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับโชคชะตา เพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครคิดที่จะตามหาสัตว์ขี่โดยตั้งใจ ลู่โจได้ตอบกลับมาอย่างเฉยเมยข้าได้เจอสัตว์ขี่ในตัวนี้ที่ป่าแห่งม่านหมอก ในตอนนั้นข้าได้ใช้เวลาไปกว่า 300 วัน สังหารสัตว์ร้ายนับหมื่นตัว และในท้ายที่สุดข้านั้นก็ได้พบกับบีเอียนข้าได้ใช้เวลาฝึกฝนทำให้มันเชื่อง โดยใช้เวลาอีกตั้งหลายเดือน เมื่อได้ยินแบบนั้นคนอื่นๆได้แต่จ้องมองลู่โจนะครับด้วยความเคารพและนับถือ เล่งลัวคารวะลู่โจ ตัวเขาไม่จำเป็นต้องพูดชมเชยอะไรลู่โจอีกต่อไปนะครับ เขาได้ใช้ท่าทีแสดงออกมาชัดเจนแล้ว ทุกๆคนต่างก็รู้ดีว่าบีเอียนนั้นน่ากลัวขนาดไหน เพียงแค่ความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพเพียงพอแล้วที่จะสามารถทำลายทุกสิ่งอย่างที่อยู่ที่นี่ หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ลู่โจคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา บีเอียนนั้นไม่ใช่สัตว์ขี่ที่มีความสามารถพิเศษเหมือนกับไปเจอ มันเป็นสัตว์ขี่ที่แสนจะ มันเป็นสัตว์ขี่ ที่ชั่วร้ายและแสนจะน่ากลัว และมีพลังต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ถ้าหากบีเอียนปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา แม้แต่ผู้ฝึกยุทธขั้นเสินเถิง หรือบางทีแม้แต่ผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจียระดับต้นยังมิอาจที่จะรับมือได้ บอกได้เลยว่าด้วยการโจมตีอันรุนแรงและการป้องกันอันยอดเยี่ยม มันนั้นสามารถพุ่งชนสิ่งก่อสร้างมากมาย โดยให้ทุกสิ่งอย่างนั้นพังทลายไปโดยที่ตัวมันไม่บาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว จนถึงตอนนี้นะครับลู่โจก็ไม่มีโอกาสที่จะทดสอบพลังที่แท้จริงของบีเอียน ตัวเขาได้แต่คาดการณ์และสังเกต จากการต่อสู้ในครั้งนี้ถ้าหากลู่โจนั้นได้ใช้สัตว์ขี่ตัวนี้นะครับกับคู่ต่อสู้แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งจริงๆ บางทีตัวเขาอาจจะเสียสัตว์ขี่แสนล้ำค่าตัวนี้ไปก็ได้ และแบบนั้น มันจะต้องเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่สำหรับตัวเขา บางทีหลังจากที่ลู่โจแข็งแกร่งมากกว่านี้นะครับ ตัวเขาเอง <coughs> อาจจะทดสอบพลังความแข็งแกร่งของบีเอียนด้วยตัวเอง เขาอยากรู้เหลือเกินว่าความสามารถเฉพาะ ที่เป็นจุดเด่นของบีเอียนที่เป็นทีเด็ดนั้นคืออะไร ตูม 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 เสียงระเบิดนะครับ ดังสนั่นหวั่นไหวติดต่อกันอีกครั้ง บีเอียนพุ่งชนนะครับและบัดนี้นั้นจู่ๆหลังจากพุ่งชนมันก็ได้หยุดตัวลงกลางคัน มันยืนนิ่งอยู่บนสวนแห่งนี้นะครับ ราวกับว่ากำลังจ้องมองและรอที่จะตะครุบเหยื่อ หืม มีจมูกที่ดีอย่างนั้นสินะ ใช่แล้วจมูกของบีเอียนนั้นขยับไปมาในขณะที่มันดมกลิ่น ในที่สุดแล้วนะครับ มันก็หันไปทางทิศตะวันตกในสวนแห่งนี้ เป็นไปตามคาดเอาไว้นะครับ ผู้ฝึกยุทธต่างก็หวาดกลัวบีเอียน ผู้ฝึกยุทธหลายคนได้วิ่งไปที่สิ่งก่อสร้างในขณะที่เอามือชี้มายังบีเอียน โฮเสียงคำราม ในตอนนั้นเองร่างของบีเอียนก็ได้ห่อหุ้มไปด้วยแสงสีฟ้านะครับ มันเป็นแสงที่ดูเหมือนกับพลังของกระแสไฟฟ้าและพุ่งทะยานลงไป เหมือนกับดุจดังดาวตก ตูม บัดนี้นั้นดาบของผู้ฝึกยุทธหลายเล่มนะครับ ที่เสียบทิ่มแทงไปที่มันนั้นก็ได้หักลงคามือ บ้าน่ะ เป็นพลังป้องกันที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้ ดูเหมือนว่าชื่อเสียงของสัตว์กีในตำนานจะเป็นของจริงสินะหนีพวกเราหนีในฝั่งของรถม้าลอยฟ้าเองนะครับ ก็อดไม่ได้จะตกตะลึงเหล่งลัวฟานลี่เทียนนะครับ เห็นแบบนั้นก็ได้จ้องมองและรู้สึกชมเชยเป็นอย่างมาก ลู่โจนั้นไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าบีเอียนจะมีพลังป้องกันที่ร้ายกาจมากมายขนาดนี้ มีผู้ฝึกยุทธขั้นเสินเติงเพียงไม่กี่คนนะครับ ในสำนักแห่งความบริสุทธิ์ที่ออกมาโจมตี พวกเขาทั้งหมดได้ใช้พลังร่างอวตารต่อสู้กับบีเอียน แม้ว่าจะโจมตีนะครับ ด้วยพลังที่รุนแรงที่สุด แต่มันก็ ไม่สามารถทำอะไรได้ มันเป็นเพียงแค่การยั่วโมโหบีเอียนเท่านั้น สัตว์ขี่ในตำนานตัวนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว เหล่าชาวยุทธนั้นก็ได้หนีตายกันจ้าละหวั่น เมื่อเหล่าสาวกออกวิ่งนะครับ บีเอียนกลับรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาในทันใด มันได้ใช้กรงเล็บที่มีกวาดผู้ฝึกยุทธคนแล้วคนเล่า ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับ แม้ว่าจะบินหนีหรือมีปีกก็ตาม พวกเขานั้นก็จะถูกกุดหัวและเด็ดปีกลงสู่พื้น ผู้ที่ไม่สามารถหลบการโจมตีของกรงเล็บทมิฬของบีเอียนนี้ได้ บอกได้เลยว่ามันก็จะต้องโดนขย้ำและโดนบดขยี้อย่างเต็มตัว ผู้ฝึกยุทธสองคนนะครับ ได้ถูกกรงเล็บของบีเอียนฉีกกระชากร่างกายจนแยกออกเป็นชิ้นๆ ด้วยพลังความสามารถในการต่อสู้ของบีเอียนนะครับ ทำให้ทุกคนที่เป็นศัตรูในตอนนี้ได้แต่สิ้นหวัง หยุดซะ ในตอนนั้นเองนะครับ มีเสียงอันหนักแน่นได้ดังขึ้นมา เห็นได้ชัดนะครับว่าเจ้าของเสียงคนนั้น จะต้องเป็นคนที่ตอบรับคำของลู่โจวเขาไม่ใช่ใครอื่นนะครับ แต่คนคนนี้ก็คือม่อฉีเจ้าสำนักแห่งความบริสุทธิ์ แม้ว่าเสียงของเขาจะดังและทรงพลังมากแค่ไหน แต่ยังไงเขาก็ยังคงมุดอยู่ในรูอยู่ดี น้อยแน่ เจ้าพวกจินถิงซาน พวกเจ้าเนี่ยมันก็เป็นเพียงพวกที่ชอบฉวยโอกาสรังแกพวกเราตอนที่อ่อนแองั้นเหรอ ตวนมู่เซิงรีบพูดสาปแช่งในทันที เฮ้อ ตาแก่ ไอ้แสนโง่เขลาเอ๋ย เจ้าไม่คิดว่าตัวเองนั้น เป็นพวกชอบฉวยโอกาสเหมือนกันอย่างนั้นหรอกเหรอ ในตอนนั้น ในวันที่จินถิงซานตำหนักม่อเทียนของเราถูกโจมตีน่ะ พวกเจ้าได้ฉวยโอกาสโจมตีพวกเรา ไหนเลยจึงกล้าพูดแบบนี้ได้ จำได้ไหมล่ะ วันที่ 10 มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมเล่นงานอาจารย์ของข้า ลอบเล่นงานหมาลอบกัด หนำซ้ำยังตามมาเล่นตอนที่กำแพงมัน ถูกทำลายน่ะ ไอ้คนน่าสมเพชต้อยต่ำแบบนี้น่ะ ยังกล้าที่จะมาพูดถึงคนอื่นได้อีกเหรอ เจ้านี่มันไม่น่าจะเป็นเจ้าสำนักได้เลย มอฉีนะครับ เคยชินกับ ความเป็นสองมาตรฐานนี้อยู่แล้ว เพราะเช่นนั้น ตัวเขานั้นก็ไม่ได้สนใจคำด่านะครับ ตัวเขามักจะคิดเสมอว่าตนเองนั้นที่มีสิทธิ์อภิสิทธิ์เหนือผู้อื่น แหม ไม่ดีเลยเนาะ อยู่ฝ่ายคุณธรรมแต่โคตรเห็นแก่ตัวเลยพวกนี้ เสียงของม่อฉีนะครับ ได้ดังขึ้นมาอีกครั้ง เฮ้อ ข้านะยอมหักดีกว่ายอมงออยู่แล้ว ในตอนนั้นเองนะครับ เล่งลัวก็ได้รีบชี้ไปที่ทิศทางหนึ่งก่อนที่พูดออกมาอย่างมั่นใจ ทางนั้น ลู่โจได้หันไปในทันทีนะครับ ดูเหมือนว่าเวทมนต์คาถาจะถูกเปิดใช้แล้วสินะ ตัวเขาได้โบกแขนขึ้นในทันทีนะครับ ตอนนั้นบีเอียนก็ได้บินขึ้นไปในอากาศ ในตอนแรกลู่โจนั้นต้องการที่จะใช้ไปเจอนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว ไปเจอนั้น มีความสามารถในการทำลายเวทมนต์คาถาที่ทำให้มันอ่อนแรงลงได้ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้คงจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น เวลานี้นั้นควรที่จะเชือดไก่ให้ลิงดูนั่นเอง ที่แม่น้ำเรียวบางแห่งนี้นะครับ มีแต่ฟองอากาศ ฟองอากาศได้ปรากฏเหนือแม่น้ำทั้งสาย บุ้ม จู่ๆนะครับ บางอย่างก็ลอยล่องขึ้นสู่ฟ้าในตอนนั้นเอง แม่น้ำก็ได้รวมตัวกัน ม่อฉีเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์คาถาอย่างนั้นเหรอเร่งรัวถามออกมาอย่างสงสัย ฟานลี่เทียนนะครับมาจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์ แต่ถึงแบบนั้นถึงแม้ว่าเขาจะออกมานานแล้ว เขาก็ได้มองไปก่อนที่จะพูดขึ้นมาด้วยความผิดหวัง เฮ้อ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ช่างน่าผิดหวังเสียจริง คนที่อยู่ในสำนักฝ่ายคุณธรรม แต่กลับเลือกเดินในเส้นทางที่ตกต่ำแบบนี้ได้ยังไงกัน ไอ้ม่อฉี ไอ้คนอัปปะ ไอ้คนหน้าทุเรศ เฮ้อ เส้นทางที่ตกต่ำอย่างนั้นเหรอ ฟานลี่เทียนได้พูดสวนขึ้นในทันใดใช่แล้ว นี่เป็นเทคนิคแห่งการกลืนกิน มันเป็นเทคนิคที่แสนน่ารังเกียจ มันคือการสูบพลังชีวิตของผู้อื่น สูบพลังชีวิตของธรรมชาติเพื่อเติมเต็มให้กับพลังของตัวเองได้ หมอฉีได้กางแขนขึ้นมาในอากาศนะครับ ตอนนั้นเอง เศษหินก็ได้รอยล้อม รอยได้ลอยมาอยู่รอบตัวเขา พลังลมปราณที่ทรงพลังได้ไหลเข้าตัวม่อฉีราวกับกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก พลังทั้งหมดได้ไหลรวมกันเข้าที่จุดตันเถียน เล่งลัวเห็นแบบนั้นไม่รอช้ารีบทำการจัวอี้นะครับคารวะไปที่ลู่โจ พวกเราถอยกันเถอะท่านผู้อาวุโสจี ในฝั่งของตวนมู่เซิงนะครับก็ได้ถามออกมาอย่างตกใจหืมอะไรกัน ถอยอย่างนั้นเหรอ ในฝั่งของลิงลั่วก็พูดกลับมา ใช่แล้วหลีกเลี่ยงความเสียหาย ถือเป็นหนทางที่ดีที่สุดเสมอ เขานั้นนะครับลิงลั่วตอบมาอย่างสงบเยือกเย็น ฟานลี่เทียนเองก็พูดต่อข้าเองก็เห็นด้วยนะ เมื่อใช้เทคนิคนี้ผู้ใช้เวทมนต์คาถานั้นจะสามารถ สูบพลังทุกอย่าง มันนั้นไม่สามารถที่จะหยุดพักได้จนกว่าตัวเองจะตายไป แม้ว่ามอลลี่นั้นจะแย่แต่ถึงแบบนั้น พวกเราเองก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงกับสุนัขที่จนตรอกหรอกนะ คนอื่นๆต่างมองไปที่ลู่โจนะครับ ในตอนนี้ทุกคนคาดหวังการตัดสินใจของลู่โจ ลู่โจต้องมองไปที่ ลู่โจจ้องมองไปที่ม่อฉี เวทมนต์คาถานั้นได้เปิดถูกใช้งานอย่างรวดเร็ว เศษซากปรักหักพังทั้งหลายนะครับ ได้ต่างยกขึ้นมาจากพื้นดิน พลังทั้งหมดนั้นได้โคจรราวกับดวงดาวนะครับ อยู่ที่ตัวของม่อฉี ม่อฉียืนอยู่ในอากาศนะครับ บัดนี้ ตัวเขาราวกับตาพายุทอร์นาโด พระเอกงันไปรอบๆก่อนที่จะพูดขึ้น เฮ้อต้วนมู่เซิง เจ้าเห็นฟานสงบ้างไหม ไม่เลยขอรับท่านอาจารย์ ต้วนมู่เซิงส่ายหัว ฟานลี่เทียนเองก็นะครับ บัดนี้ได้แต่จ้องมองอย่างไม่ละสายตา หลังจากผ่านไปสักพักเขาก็ได้ถอนหายใจออกมา ตั้งแต่ที่พวกเจ้าทุกคนมาที่นี่ ในตอนนี้ก็ไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป เสียงของมอชีได้ดังขึ้นขัดจังหวะ เล่งลัวได้คารวะลู่โจอีกครั้ง ได้โปรดเถอะท่านผู้อาวุโสเชื่อข้ารีบถอยก่อน ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวตอนหน้ามาดูกัน ว่าการต่อสู้ระหว่างจีเทียนเต้านะครับแห่งจินติงซานปะทะเข้ากับเจ้าสำนักแห่งความบริสุทธิ์จาก10สำนักฝ่ายคุณธรรมอย่างม่อฉีใครจะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะไป ฝ่ายหนึ่งก็คือปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายอีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ที่ใช้นะครับ สุดยอดเวทมนต์คาถาใสดำทั้งที่เป็นคนที่อยู่ฝ่ายธรรมะบันเทิงแน่นอน สวัสดีครับ